หากวันไหนมีผู้ชายตัวอ้วนใส่ชุดดำโผล่มาหยิบข้าวในกล่องมื้อเที่ยงของคุณไปกิน ให้ถือซะว่าคุณน่ะโชคดีสุดๆ เพราะนั่นคือสัญญาณว่าโมกุโระผู้นี้จะช่วยเสกความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงได้ทุกอย่าง เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีความทุกข์ใจอย่างหนักเพราะมักจะถูกหัวหน้าแผนกจ้องเล่นงานอยู่ตลอดเวลา จนเขาแทบไม่มีความกล้าที่จะโผล่หน้าไปทำงาน ชายคนนี้ถูกแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีตั้งแต่เด็กถูกทะนุถนอมราวกับไข่ในหิน แต่พอต้องก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานจริงๆ เขาจึงเปราะบางเกินกว่าจะรับมือกับความโหดร้ายของสังคมได้ แต่แล้วโมกุโระได้ยื่นไหมพรมให้เขาพร้อมกับแนะนำว่าแค่คุณนั่งถักเสื้อไหมพรมช่วงพักเที่ยงปัญหาทุกอย่างที่คุณเจออยู่จะหมดไป ชายหนุ่มฟังแล้วก็แอบสงสัย แต่ก็ยอมลองทำตามดู ผลปรากฏว่าเขาโดนเพื่อนร่วมงานหัวเราะเยาะใส่กันยกใหญ่ แต่ทว่าหัวหน้าแผนกคู่ปรับคนนั้นกลับมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หัวหน้าชื่นชมเขามากที่เป็นแบบนั้นก็เพราะความจริงแล้วงานอดิเรกของหัวหน้าคือการถักเสื้อไหมพรมนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงใช้เรื่องไหมพรมเชื่อมความสัมพันธ์จนกลายเป็นเพื่อนซี้ที่รู้ใจกันในที่สุด แต่โมกุโระได้ทิ้งคำเตือนสำคัญไว้ข้อหนึ่งว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกแม่เด็ดขาด แต่แล้ววันหนึ่งความลับก็แตกจนได้ เขาถูกแม่เค้นถามจนต้องยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง รุ่งขึ้นแม่ไม่รอช้ารีบติดต่อไปที่บริษัทแถมยังส่งไหมพรมเกรดพรีเมียมให้หัวหน้าอีกด้วยสำหรับคนเป็นระดับผู้บริหารการถูกแฉว่ามีงานอดิเรกมุ้งมิ้งแบบนี้ต่อหน้าลูกน้องทำให้เขาเสียภาพลักษณ์และหมดความน่าเชื่อถือไปโดยปริยาย หัวหน้าจึงตัดสินใจยื่นใบลาออกเพื่อไปใช้ชีวิตตามความฝันของเขา ชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหัวหน้ามาก เขาจึงตัดสินใจลาออกแล้วติดตามหัวหน้าไปทันที พอแม่รู้ข่าวนี้เข้าก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แต่สิ่งที่ทำให้คนเป็นแม่ถึงกับช็อกจนแทบจะเป็นลมล้มพับไปก็คือ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เธอเลี้ยงดูมาอย่างยากลำบาก ดันพัฒนาความสัมพันธ์กับหนุ่มใหญ่รุ่นลุงคนนี้จากแค่มิตรภาพชั้นเพื่อนกลายเป็นความรักไปซะแล้ว